ชีวิตของคนเราทุกคนตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ คนที่ปฏิบัติดีย่อมได้รับผลดี คนที่ปฏิบัติชั่วย่อมได้รับผลชั่ว หากเรารักตัวเองก็ไม่ควรที่จะกระทำความชั่ว เพราะผลของมันจะสะท้อนกลับมาหาผู้กระทำนั้นเอง ดังเรื่องกฏแห่งกรรมต่อไปนี้ ในกรุงพาราณสีมีพรานคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านจุนทัตถิละ ฝั่งแม่น้ำคงคาในอีกด้านทิศหนึ่ง เขาล่าเนื้อในป่าแล้วย่างกิน ส่วนที่เหลือเอาใบไม้ห่อกลับบ้าน พวกเด็กเล็กๆเห็นเขาที่หน้าหมู่บ้าน ก็พากันวิ่งมาขอเนื้อที่เขา เขาก็ได้ให้เนื้อแก่เด็กเหล่านั้นคนละเล็กคนละน้อย พออยู่มาวันหนึ่ง พวกเด็กเห็นเขาที่หน้าหมู่บ้าน แต่ไม่มีเนื้อติดมือมาด้วย มีแต่ดอกราชพฤกษ์ที่หอบกลับมามากมาย เด็กๆวิ่งเข้าไปขอเนื้อจากเขาเช่นเคย แต่เขาได้ให้ดอกไม้แก่เด็กคนละดอก ต่อมาหลังจากเขาตายแล้วก็ไปบังเกิดในหมู่เปรต เป็นผู้เปลือยกาย มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว ไม่รู้จักข้าวไม่รู้จักน้ำ บนหัวมีดอกโกสุมและทัดด้วยดอกราชพฤกษ์ กลับไปหาพวกญาติของตนในจุลทัตถิละเพื่อขอส่วนบุญ โดยเดินทวนกระแสแม่น้ำคงคาที่ไหลอยู่ไม่ขาดสาย ขณะนั้นอำมาตย์ของพระเจ้าพิมพิสารชื่อว่าโกริยะ ได้ปราบโจรที่กำเริบเสบสารอยู่ชายแดนให้สงบแล้ว ก็กลับเข้าเมืองมาทางเรือตามกระแสแม่น้ำคงคา เห็นเปรตตัวนั้นกำลังเดินอยู่ จึงถามว่า ดูก่อนเปรต ท่านเป็นผู้เปลือยกาย มีร่างกายเป็นเปรตครึ่งหนึ่ง ทัดดอกไม้ตกแต่งร่างกาย เดินไปตามน้ำที่ไหลไม่ขาดสายในแม่น้ำคงคานี้ ท่านจะไปไหนหรือ และที่อยู่ของท่านคือที่ใด เปรตจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้ากำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านจุลทัตถิละ มหาอมาตย์เห็นแล้วก็สงสารเปรต ดังนั้นเมื่อเรือหยุดเดินจึงได้ให้ข้าวและผ้าแก่อุบาสกช่างกัลบกเพื่ออุทิศไปให้เปรต เปรตนั้นก็ได้ผ้านุ่งห่มทันที เพราะผลบุญที่มหาอมาตย์ทำให้ ต่อมาโกริยะมหาอมาตย์มีจิตอยากจะช่วยเหลือเปรต จึงทำบุญอุทิศแก่เปรตไปเรื่อย จนกระทั่งเดินทางมาถึงกรุงพาราณสีในตอนเช้า ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาทางอากาศ ประทับยืนที่ฝั่งแม่น้ำคงคาเพื่อจะโปรดเปรต ฝ่ายโกริยะมหาอมาตย์ลงจากเรือแล้วเกิดความสุขใจ ได้นิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าให้มาฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น เมื่อโกริยะมหาอมาตย์ได้ทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับนิมนต์จึงให้สร้างมณฑปใหญ่ประดับประดาด้วยผ้าต่างชนิดอันวิจิตรด้วยสีย้อมต่างๆทั้งเบื้องบนและด้านข้างๆทั้งสี่ด้าน ปูอาสนะถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าในที่นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งบนอาสนะที่ตกแต่งไว้แล้ว มหาอมาตย์จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า บูชาสักการะด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นแล้วกราบทูลคำที่ตนกล่าวและคำโต้ตอบของเปรตให้พระองค์ฟัง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระดำริว่า ขอให้สงฆ์จงมาที่นี่ เพียงแค่ดำริเท่านั้นภิกษุสงฆ์ก็พากันมาแวดล้อมพระองค์ด้วยพุทธานุภาพ ในขณะนั้นเองมหาชนพากันมาประชุมเพื่อจะฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า มหาอมาตย์เห็นดังนั้นก็ยิ่งมีจิตเลื่อมใส ได้ถวายภัตตาหารอันประณีตแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยพระกยาหารเสร็จแล้วได้ทรงอธิษฐานว่า ขอคนชาวบ้านใกล้กรุงพาราณสีจงประชุมกันเถิดมหาชนทั้งหมดก็ได้มาประชุมกันด้วยกำลังพระฤทธิ์ และพระองค์ได้ทำให้มหาอมาตย์และประชาชนมองเห็นเปรตทั้งหลายที่มารอขอส่วนบุญ เปรตบางพวกนุ่งผ้าขี้ริ้วขาดลุ่งลิ่ง บางพวกเปลือยกายมีผมยาวสยายปกคลุมล่างกระจายกันไปคนละทิศคนละทางเพื่อหาอาหาร บางพวกวิ่งไปไกลๆไม่ได้อาหารก็กลับมา บางพวกสลบล้มลงเพราะความหิวกระหายนอนกลิ้งเกลือกบนพื้นดิน บางพวกล้มลงตรงแผ่นดินในที่ตนวิ่งไปนั้นพร้อมกับร้องไห้ล่ำไหลว่า พวกเราทั้งหลายไม่ได้ทำกุศลไว้ในการก่อนจึงได้ถูกไฟคือความหิวกระหายเผาอยู่ ดุจถูกไฟเผาในที่ร้อน เมื่อก่อนพวกเราชอบทำแต่ความชั่วเมื่อมีทรัพย์สินเงินทองอยู่ก็ไม่ทำบุญทำทานไว้ ข้าวและน้ำก็มีมากแต่เราก็ไม่เคยแจกจ่ายให้ทานและไม่ได้ถวายอะไรแก่บรรพชิตผู้ปฏิบัติชอบ ชอบทำแต่กรรมที่คนดีเขาไม่ทำเกลียดคร้านชอบแต่ความสำราญและกินมากตนีถี่เหนียวชอบด่าว่าลูกน้องคนรับใช้อยู่เป็นประจำ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารบ้านคนรับใช้ทรัพย์สมบัติเครื่องประดับต่างๆของเรา เมื่อเราตายแล้วก็เอามาด้วยไม่ได้ พวกเขาก็หนีไปรับใช้คนอื่นหมด พวกเราได้แต่รับความทุกข์ เราจุติจากเปรตนี้แล้วก็ไปเกิดในตระกูลอันต่ำช้าเลวทราม ส่วนผู้ที่ทำบุญกุศลไว้ไม่มีความตระหนี่ย่อมไปเกิดบนสวรรค์ ย่อมมีสวนนันทวันอันสว่างไสวลื่นลมอยู่เวชยันปราสาท อยากได้อะไรก็ได้ดังใจหวัง ครั้นจุติจากเทวโลกแล้วย่อมเกิดในตระกูลสูงมีโภคะมาก คือในตระกูลคนมีเรือนยอดและปราสาทราชมนเทียน มีบัลลังก์ลาดด้วยผ้าโกเชา มีเหล่าบุรุษและสตรีถือพัดอันประดับด้วยแววหางนกยูงคอยพัดให้ ในเวลาเป็นทารกก็ทัดทรงดอกไม้ตกแต่งร่างกาย หมู่ญาติพี่เลี้ยงนางสนมผัดกันอุ้ม ไม่ต้องเอาเท้าแตะพื้นดิน มีผู้คนคอยเลี้ยงดูรับใช้อยู่ทั้งเช้าและเย็นตลอดชาติ สวนนันทวันเป็นสวนใหญ่ของเทวดาเหล่าไตรทศ เป็นสถานที่ไม่มีความเศร้าโศก มีแต่ความน่าลื่นลม ย่อมไม่มีแก่ชนผู้ไม่ได้ทำบุญไว้ ความสุขในโลกนี้และโลกหน้า ย่อมมีเฉพาะแต่คนผู้ทำบุญไว้ ผู้ปรารถนาความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าไตรทศ พึงทำบุญกุศลไว้ให้มาก เพราะว่าบุคคลผู้ทำบุญไว้ ย่อมบันเทิงใจอยู่ในสวรรค์ ซึ่งเพียบพร้อมด้วยโภคสมบัติ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมโดยพิสดาร ตามควรแก่อัธยาศัยของมหาชนผู้ประชุมกันในที่นั้น หลังจากเทศจบสัตว์ 84,000 ได้ตรัสรู้ธรรม ความสุขความทุกข์อยู่ที่ตัวเราเป็นสำคัญ หากเราทำกรรมดี เราก็จะได้รับผลดีตามกฎเกณฑ์ของกฎธรรมชาติ การทำความดีไม่มีวันสูญเปล่า ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม เราก็ประสบแต่สิ่งที่ดี มีความสุขอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราได้เกิดมาในโลกนี้จึงไม่ควรประมาท ต้องรีบสั่งสมกรรมดีไว้ให้มากๆ เราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะสิ้นสุดวันไหน และยังมีลมหายใจถึงวันพรุ่งนี้หรือไม่ ความดีจึงเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงของเรา คนที่ทำความดีไว้มาก เหมือนกับมีเสบียงมาก พร้อมที่จะออกเดินทางอยู่ตลอดเวลา ไม่หวั่นกลัวต่อความตายใดๆทั้งสิ้น คนสมัยใหม่จำนวนไม่น้อยที่ไม่เชื่อเรื่องชาติหน้า จึงไม่อยากจะทำความดี การพิสูจน์ว่าชาติหน้ามีจริงหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยาก ผู้ที่ต้องการพิสูจน์จะต้องลงมาปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง เมื่อมีจิตสงบถึงระดับหนึ่งแล้วจะรู้เองและเห็นเองว่าชาติหน้ามีจริงหรือไม่ อย่างไรก็ดี การทำความดีไว้ในชาติปัจจุบันก็ไม่เป็นการเสียเปล่าอย่างแน่นอน เพราะกรรมดีจะทำให้เรามีความสุขในชาตินี้ ถึงชาติหน้าจะมีหรือไม่มีนั้น เราก็ยังได้รับผลดีอยู่นั่นเอง หลวงพ่อทองวัดก้อนแก้ว ท่านถือกำเนิดเมื่อวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม ปีเถาะ พ.ศ. 2434 ที่ตำบลปทุมชีวราราม อำเภอนิกา จังหวัดพนมเปญ ประเทศเขมร ท่านมีเชื้อสายกษัตริย์ โยมบิดาชื่อนายมิ่ง โยมมารดาชื่อนางเอี้ยงเนรมิต หลวงพ่อทองในวัยหนุ่มท่านเดินทางจากไส้ง่อน มาทางเรือสำเภา มาพำนักอยู่ที่กรุงเทพประกอบอาชีพค้าขาย ต่อมาท่านได้รู้จักกับพระวัดสัมพันธวงศ์รูปหนึ่ง ได้ชวนท่านบวชเณร และชวนท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสมานรัตนาราม ซึ่งเป็นวัดธรรมยุต แต่ท่านเกิดป่วยหนัก มีคนรู้จักจึงพาท่านมาอยู่ที่บ้านไผ่แสวง ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อมาคนที่พาท่านมาได้เสียชีวิตลง และเผาที่วัดจุกเชอ หลวงพ่อเลยบวชหน้าไฟให้ ตั้งแต่นั้นมาท่านไม่ได้ลาสิกขาบทอีกเลย หลวงพ่อทองท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุครบ 29 ปี ณ พัทธสีมาวัดจุกเชอ ตำบลจุกเชอ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2464 โดยมีพระครูคณานุกิจวิจารณ์ วัดสายชนนลังสีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุหะเหลี่ยมวัดสัมปทวนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการแสงวัดจุกเชอเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อบวชแล้วท่านก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดจุกเชอ ศึกษาเล่าเรียนกับพระอธิการแสง ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเชี่ยวชาญทางวิปัสสนากรรมฐานในสมัยนั้น หลวงพ่อทองศึกษาอักขระสมัย ทั้งภาษาขอมไทยบาลี จนมีความเชี่ยวชาญ หลังจากออกพรรษาแล้วท่านก็ได้ออกธุดงค์ไปตามจังหวัดต่างๆ ท่านเคยธุดงค์ไปถึงประเทศเขมรและพม่า ศึกษาเล่าเรียนกับหลายอาจารย์ พระอาจารย์ของหลวงพ่อทอง 1. พระอธิการแสงวัดจุกเชอ ศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน 2. ท่านอาจารย์สุวรรณศึกษาพระเวทอาคม 3. พระครูเขาพระจังหวัดกาญจนบุรี 4. เท่ามุ้ยศึกษาวิชาลงกระหม่อม หลวงพ่อออกธุดงค์เป็นเวลากว่า 20 ปี จึงกลับไปจำพรรษาอยู่ที่วัดจุกเชอ ส่วนวัดก้อนแก้วในสมัยนั้นเกือบจะเป็นวัดร้างอยู่แล้ว คุณยายแชล่มน้ำมั่งทองได้ไปอาราธนานิมนต์หลวงพ่อให้ไปจำพรรษาที่วัดก้อนแก้ว เนื่องจากพระอาจารย์วงเจ้าอาวาสรูปก่อนมรณภาพลง ในปีพ.ศ.
2466 หลวงพ่อจึงเดินทางมาจากวัดจุกเชอมารักษาการเจ้าอาวาสวัดก้อนแก้วก่อนจะมาท่านถูกนิมนต์ถึง3 ครั้งก็ไม่ยอมมาครั้งสุดท้ายเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคุณพุทธิลังสีมุนีวงศ์ต้องจัดขบวนแห่จากวัดจุกเชอมาวัดก้อนแก้วโดยมีเจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้นำขบวนเองจึงยอมมาและดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดก้อนแก้ววันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2477 ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดก้อนแก้วโดยมีเจ้าคุณพุทธิลังสีมุนีวงศ์เจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้แต่งตั้ง พ.ศ. 2510 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูชั้นประทวน พ.ศ. 2514 ได้รับสมณศักดิ์เป็นที่พระครูสุวรรณศรีลาจารย์ หลวงพ่อทองท่านเป็นคนพูดน้อยแต่อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ น้อยครั้งที่ท่านจะดุด่าศิษย์มากไปด้วยความเมตตาเป็นที่พึ่งของชาวบ้านทั้งหลาย เมื่อยามทุกข์ร้อนหรือเจ็บไข้ได้ป่วยมักจะได้รับหยูกยาการรักษาจากท่าน ท่านไม่เคยขัดศรัทธาชาวบ้านปัจจัยที่ท่านได้ท่านก็จะนำมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดก้อนแก้วจนหมดสิ้นไม่มีการสะสมท่านให้ความเมตตากับทุกคนให้อยู่ในระเบียบวินัย วัดก้อนแก้วเจริญรุ่งเรืองขึ้นในสมัยที่ท่านปกครองท่านสร้างพระอุโบสถไว้อย่างงดงามสร้างกุฏิหลายหลังทำถนนเข้าวัดสร้างความเจริญให้วัดมากมายเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่และมีสุขภาพแข็งแรงถ้าท่านอยู่วัดก็ไม่เป็นอันมีเวลาว่างต้องมีประชาชนมาขอให้ท่านรดน้ำมนต์กันทั้งวันคนที่มาวัดเป็นประจำจะทราบเป็นอย่างดีส่วนใหญ่ท่านจะรับนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคลทั้งในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงภาคตะวันออกทั้งภาคต้องมานิมนต์ให้ท่านปลุกเสกทุกงานเวลาท่านฌานสมาบัติปลุกเสกจะไม่มีการขยับนั่งได้รวดเดียวโดยไม่มีการพักแม้ว่าท่านชราภาพมากแล้วก็ตาม สมัยนั้นวัดไหนมีพิธีพุทธาภิเษกต้องมานิมนต์ท่านทุกวัดล้วนแต่เป็นงานใหญ่ๆทั้งนั้น ท่านมักได้รับกิจนิมนต์ให้ปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพลีเป็นประจำและเวลาท่านนั่งปลกปลุกเสกท่านจะเสกจนมั่นใจในวัตถุมงคลนั้นๆจึงจะถอนจากฌานสมาบัติก่อนเข้าร่วมปลุกเสกท่านจะให้หลวงพี่ทุยพระใกล้ชิดท่านไปถามว่ากำหนดการสิ้นสุดพิธีปลุกเสกกี่โมงแล้วท่านจะกำหนดจิตเข้าสมาธิปลุกเสก นั่งรวดเดียวจนถึงเวลากำหนดก็จะถอนจากสมาธิลืมตาพอดีทุกครั้ง โดยที่ไม่มีใครไปเรียกแต่อย่างใด ไม่ว่างานไหนจะมีลั่นของพักฉันน้ำชาแต่สำหรับท่านนั่งรวดเดียวเลยยันสว่างก็รวดเดียวจิตท่านนิ่งมากเวลาเสกของท่านบอกต้องเสกให้ทะลุถึงจะได้ผล ของทุกอย่างของท่านที่ท่านปลุกเสกจึงมีประสบการณ์มากมายขนาดเด็กนั่งหัวเรือโดนฟ้าผ่าเต็มๆยังแค่สลบไปพ่อพาไปให้ท่านรดน้ำมนต์แล้วก็กลับบ้านได้เลยในตัวเด็กมีเหรียญของท่านแขวนคออยู่เหรียญเดียวประสบการณ์เหรียญรุ่นบาทใหญ่วัดก้อนแก้วสมัยนั้นมีงานวัดวัยรุ่นแถบนั้นเขม่นกันเข้าตะลุมบอลเสียงปืนดังขึ้นมีคนล้มลงโดนลูกหลง ลูกปืน11 มม.เจอเข้าที่ขมับเป็นรอยบุบสลบไปสักพักก็ฟื้นขึ้นมาในกระเป๋าเสื้อมีเหรียญบาทใหญ่ที่เช่าจากวัดเพียงเหรียญเดียวเรื่องยิงไม่เข้าปืนด้านมีให้เล่ากันเป็นประจำกับวัตถุมงคลของท่านสมัยนั้นถนนทางวัดเปี่ยวมากพวกโจรก็ชุกชุมยิ่งนักวัยรุ่นก็ห้าวข้ามถิ่นกันไม่ได้แต่วัยรุ่นแถบวัดยังไงต้องมีวัตถุมงคลของท่านติดตัวทุกคนถึงขนาดทหารในค่ายศรีโสธรต้องมาขอจัดสร้างเหรียญให้ท่านปลุกเสกเพื่อติดตัวไปออกสงครามในยุคนั้นท่านโด่งดังมากเรื่องหมาพยศของท่านที่มีคนนำมาปล่อยเพราะเลี้ยงไม่ไหวไม่มีใครคนใดเอามันอยู่ท่านเสกหญ้าให้มันกินจนมันเชื่องกับท่านคนเดียวแต่มันเกเรมักออกไปนอกวัดเดินเหยียบสวนผักของชาวบ้านทำลายข้าวของจนชาวบ้านทนไม่ไหวเอามีดเอาปืนไล่ยิงไล่ฟันแต่ก็ไม่เข้าสักลายเพราะมันมีผ้าจีวรที่ท่านผูกคอมันไว้จนหลวงพ่อทองท่านมรณภาพลง หลวงพ่อทองท่านถึงแก่มรณภาพลงด้วยโรคชราเมื่อวันที่30มีนาคมพ.ศ. 2526 รวมสิริอายุได้92ปี63พรรษาร่างของหลวงพ่อทองไม่เน่าเปื่อยทางวัดได้ใส่โลงแก้วให้สาธุชนเคารพกราบไหว้